สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู พามาซื้อขี้ปูนนะครับ ไปส่งลูกค้านะครับ ไปดูว่าเขาจะใส่ให้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่สั่งไปก็เกือบเต็มกล่องนะครับ นี่ครับขี้ปูนนะครับ เป็นภูเขาเลยครับ นี่ครับ ขี้ปูนจากที่เหลือจากซีแพคนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ต่อไปเราจะไม่มีดินนะครับ เราอาจจะเป็นขี้ปูนถมที่แทนนะครับ ต่อต่อไปข้างหน้านะครับสองร้อยตักนะครับ ดูแกตักนะครับ ทีละจ้อยถ้าจ้อยนะครับโอ้นะครับดูแกทำนะครับคนขับก็ไม่รู้ว่าบ่นอะไรนะครับ ปากมุมิบมุมิบมุมิบนะครับ แกเป็นอย่างนี้มานานนะครับ ตั้งแต่ผมเห็นนะครับ เข้าวงการมานะครับ แต่คุยรู้เรื่องนะครับ คุยแกรู้เรื่อง นี่ครับ ก็วันนี้ก็ว่างๆครับ มาจัดไปสองเที่ยวนะครับ เป็นภูเขาเลยครับเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไร เป็นบ่อนะครับ อ๋อ ตรงนี้ตรงที่เทนะครับ สิบล้อก็เทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูแกทำนะครับ โอ้โหตะเปาดูแกเขี่ยนะครับ แต่ผม บอกแกเยอะเลยแกเอาแมคโครทุบรถผมแย่เลยนะครับ โอ้โหแกแถม ดูแกแถมนะครับสอง หนึ่งกระป๋อง โอแกทำนะครับแกทำไปเรื่อยของแก ไปเรื่อย นี่ <laughs> โอ้ ดูดูแกจะเอามาให้ผมดูนะครับ โอ้ยตาเปาตักกันเยอะหน่อย <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้แกจะเหวี่ยงมาใส่ผมไหมเนี่ย บอกแกเยอะ พอพอ ดูดูแกทำนะ ดูแกทำนะครับดูแกทำนะครับ แกจะทำไปเล่นคนเรื่อยของแกนะครับ ดูดูแก <laughs> ดูแกทำนะครับแต่ผมบอกแกเยอะไม่ได้แก เอาผมแน่นอนเลย พอแล้วทีนี้พอแล้วแหละสงสารแกนะครับ แกเป็นลูกน้องเขาเหมือนกันไม่ใช่เถ้าแก่นะครับ เยี่ยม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 ผมยกนิ้วโป้ให้ ยกยกนิ้วให้แกเลยตาเปา แกรอดได้ดีมาก ยอมใจแกจริงๆ แกซื่อสัตย์ ต่อ แกซื่อแกซื่อสัตย์ต่อเถ้าแก่มากนะครับคนนี้ นี่ครับ ให้ดูนะครับเป็นภูเขาเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นายวินหกล้อน้ำซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ